อย่างที่บอกเลยฮะไอเรื่องราวความหัวร้อนจาก อี พี ที่หนึ่งเนี่ยเป็นอะไรที่หลายคนเนี่ยให้ความตอบรับดีมากมั้งในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันมักมีเรื่องราวบางอย่างที่เราเนี่ยอยากจะหลีกเลี่ยงมันพยายามหนีมันเท่าไหร่แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็หนีมันไม่รอดแล้วเราก็กลับมานั่งหัวร้อนอีกอยู่ดีว่าเพราะอะไรวะกับเรื่องราววันนี้ครับสิ่งที่ไม่ได้อยากเจอเลยเนี่ยแต่ก็เลี่ยงไม่ได้หัวร้อนมาก อี พี ที่ 2ใครที่ยังไม่ได้ดู อี พี ที่หนึ่งกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เบยสิบเอ็ดฮะความเกี่ยวไอ้เกี่ยวเนี้ยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์แต่อย่างใดมันเกี่ยวกับการที่กางเกงนี่แหละชอบไปเกี่ยวกับนั่นกับนี่นี่ก็เป็นบ่อยมากนะฮะตื่นเช้าๆมาโอ้ยวันที่แสนสดใส ได้กลิ่นอาหารหอมๆเลยรีบวิ่งออกจากที่นอนไปหาห้องครัวระหว่างที่ไปก็เปิดประตูออกไปตามปกติฮะพอปิดประตูปุ๊บได้ยินเสียงดังแกรกเอ๊ะเสียงนี้คุ้นๆรู้เลยแหละไม่ใช่เสียงประตูแต่มันเป็นเสียงกางเกงฮะหันไปดูอ้าวคุณพระช่วยลูกบิดประตูเกี่ยวกระเป๋ากางเกงเขาให้แล้วตอนไหนก็ไม่รู้แต่ที่รู้ๆเนี่ยกางเกงเนี่ยขาดไปแล้วประเด็นเพิ่งเพิ่งซื้อมาใหม่ด้วยกางเกงตัวโปรดซะด้วยขาดซะแล้วสิบสองฮะกล่องใส่ของสู้ชีวิตในภาพนี้มันก็เป็นการส่งสินค้าตามปกติฮะแต่ในบ้านเราเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ปกติเราสั่งของอะไรบางอย่างที่สภาพเนี่ยมันควรจะต้องแบบรักษาให้เราแบบดีๆแต่พอกล่องมาถึงบ้านคุณพระบุบมากเหมือนมันแบบส่งข้ามไปยังประเทศที่มีสงครามอ่ะแล้วก็เด้งกลับมาที่บ้านเราอย่างเงี้ยสู้ชีวิตมากเลยนะครับกล่องใส่ของบางยี่ห้อบางบริษัทเนี่ยสู้มากๆบางที่ก็แบบขาดบางที่ก็เปียกน้ำสภาพเยินมากเอาจริงไม่คิดว่ามันจะใช้งานได้ในบางครั้งเปิดมาทำใจเลยไม่น่ารอดแต่ในบางครั้งของในกล่องก็สู้ชีวิตเหมือนกันสภาพกล่องไม่น่าใช้งานได้อ่ะพอเปิดเข้าไปข้างในเอ้าของฉันยังอยู่ดีมีสุขปกติดีนี่นาอืมเนี่ยเห็นไหมถึงได้บอกว่าเออบางทีเกิดมาเป็นกล่องใส่ของเนี่ยก็ทรมานเหมือนกันแต่ถ้ารักเขาแล้วเขาไม่รักกลับอันนี้ทรมานกว่านะครับ สิบสาม ขนมปังอีขนมกลวงเมื่อกี้ก็ว่าปวดหัวละแต่ขนมปังเนี่ยงามไส้กว่าอีกนะฮะขนมปังเนี่ยเขาชอบใส่พวกผงฟูใช่ไหมเพื่อมันฟูฟูอันเนี้ยไม่รู้ว่าจะเรียกขนมปังหรือขนมฟูฟูฟูนะฮะฟองนี่เต็มเลยเปิดมาน้ำตาแทบเล็ดอ่ะนี่ทำมาขายใช่ไหมหรือทำมาโชว์เนี่ยรู้แหละว่าอยากให้ดูแบบชิ้นอวบใหญ่เห็นสภาพมันไม่น่ากินได้อ่ะมันไม่ได้ feel แบบกินขนมปังอ่ะมัน feel แบบเหมือนเราเป็นปลาช่อนอ่ะค่อยๆเล็มขนมปังอย่างนี้เหรอกินน้อยมากขนมปังสูตร diet นี่เหรอฮะหรือยังไงบางทีมีรูไม่พออ่ะแข็งอีกโอ้ยขนมปังอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะกินไปเพื่ออะไรประทังชีวิตอะไรอย่างนี้ซะละมั้งในบ้านเรามีโคตรเยอะเลยขนมปังรูๆแบบเนี้ยฟองฟอดเลยนะฮะสิบสี่กระเป๋าเก๊ <laughs> เนี้ยคือต้องบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่หดหู่มากๆกับการเจออะไรแบบนี้มากๆเลยนะฮะหลายๆครั้งเนี่ยเราไปตลาดใช่ไหมเสื้อผ้าแบบสามตัวร้อยอย่างเงี้ยเห็นไหมหลายคนชอบหมอกก็ชอบเหมือนกันชอบไปซื้อดูถูกๆมาใส่ตอนไปเลือกอุ๊ยกางเกงสวยนะผ้าดีกระเป๋าเต็มพอซื้อมาใส่ปุ๊บรูดซิปปั๊บจะเอาของใส่เอ้าคุณพระกระเป๋าปลอมมันไม่ได้มีกระเป๋ามาให้เว้ยมันเป็นซิปปลอมๆแปะเอาไว้ รูดด้วยนะประเด็นน่ะรูดซิปได้ด้วยแต่ใส่ของไม่ได้แล้วก็แบบเออไม่เป็นไรหรอกใส่ข้างๆก็ได้ข้างๆเป็นกระเป๋าพอจับดีๆอ้าวนี่ก็กระเป๋าปลอมสรุปก็คือไอ้กระเป๋าที่อยู่ตามกางเกงกันน่ะปลอมหมดเลยใส่ของไม่ได้สักอย่างสุดท้ายก็ต้องไปเอาถุงพลาสติกมาใส่คือโคตรอินดี้อ่ะเสื้อผ้าแบบดีๆแต่กระเป๋าเป็นถุงพลาสติก <laughs> เดินไปไหนก็ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนะเนี่ยเห็นไหมบอกแล้วมันเป็นอะไรที่โคตรจะหงุดหงิดเลยกับการที่เจอกระเป๋าปลอมบนกางเกงเนี่ยผมว่าหลายคนก็เคยตกเป็นทาสการตลาดกับของถูกแบบนี้และสุดท้ายเด็กก็มานั่งแบบหงุดหงิดโอ๊ยอะไรวะแม่งไม่มีของให้ใส่ด้วยเซ็งจังเลยบางก็บอกเอาแน่สามตัวร้อยเอาอะไรมาเอากระเป๋าไงให้กระเป๋ามาหน่อยก็ได้อยากได้กระเป๋าเออขาดก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเย็บเอาตอนเป็นเด็กเคยเรียนวิชาเย็บผ้ามาก่อนนะคุณครูสมัยนั้นชื่อคุณครูลำดวนมั้งเห็นล่าสุดเห็นไปใส่ขาวนุ่มขาวทำธุรกิจแถวหน้าวัดใหญ่พิษณุโลกเห็นไหมเอาเป็นว่าใครเป็นคนพิษณุโลกก็ไปแถวหน้าวัดใหญ่แล้วจะโกนไปเลยใครชื่อคุณครูลำดวนอย่างเงี้ยนะเออนั่นแหละรู้เลยคนนั้นแหละคือใครสิบห้าเตียงนอนใครจะคาดคิดแล้วครับว่าเตียงนอนคือสถานที่ที่เราเอาไว้ผ่อนคลายแต่มันก็จะสามารถกลายเป็นคู่อาริกับนิ้วเท้าเราได้เหมือนกันจะเคยไหมกำลังเดิน happy happy ชีวิตวันนี้สีชมพูดีมากกำลังจะกระโดดขึ้นที่นอนปรากฏว่าระหว่างศอกนิ้วก้อยเท้ากับนิ้วนางเท้าเนี่ยปุ๊ชควายหันไปดูอีกทีเข้าเหลี่ยมเตียงนอนไปแล้วแล้วก็แบบโอ๊ยเจ็บแล้วก่อนที่มันจะเจ็บนะนะเราก็ไม่รู้จะเป็นโรคอะไรชอบไปดูมันก่อนว่ามันเข้าเหลี่ยมแบบไหนพอรู้ปุ๊บมันเข้าแบบนี้ปุ๊บเราถึงค่อยเจ็บเห็นไหมหรือบางทีบริเวณที่นอนอ่ะมันมีแบบอะไรยื่นๆออกมาอย่างเงี้ยเราก็ไม่ทันสังเกตไงกะว่าจะเล่นสไลเดอร์ครูดเขาให้เต็มหลังเลยถลอกนะจ๊ะเห็นไหมเนี่ยถึงได้บอกไงว่าบางครั้งเตียงนอนก็ไม่ใช่ safe zone หรอกแม่งเป็นคู่อารีนะหรืออาจจะเรียกได้ว่าบางครั้งอ่ะเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยก็อาจจะมาในรูปแบบของเตียงนอนก็เป็นไปได้สิบหกประหยัดตังของผู้หญิงต้องบอกเลยว่าเพศไหนก็แล้วแต่ไอประโยคที่บอกว่าพรุ่งนี้จะเริ่มประหยัดเงินประโยคเหล่านี้ไม่มีอยู่จริงอย่างล่าสุดเห็นไหมเพื่อนบอกเงี้ยหมอฉันอยากประหยัดเงินลองพามันไปตลาดนัดสิฮะไปตามห้างก็ได้ไปเจอของเซลล์กระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้าไอ้คำว่าประหยัดเงินก็จะละลายหายไปมันก็จะไปจู่โจมทันทีไปเดินช็อปนั่นช็อปนี่ดูนั่นดูนี่แต่แรกบอกว่าแค่จะไปดูไปไปมามาฮะได้มาเต็มมือเลยแล้วก็บอกว่าประหยัดแล้วก็ไม่รู้โรคอะไรนะรองเท้าเนี่ยผู้หญิงหลายคนเป็นบ่อยมากเลยวันนี้ซื้อรองเท้าแตะพวกนี้รองเท้าคัตชูวันมาลืนรองเท้าส้นสูงใส่ไม่ถึงสามครั้งซื้อใหม่แกแล้วก็บอกว่ามันสวยบอกไปเพื่อนผู้หญิงหลายคนเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่ารองเท้าอ่ะเยอะมากแล้วมันซื้อมาเนี่ยนะมันใส่แค่สองครั้งมันก็ไม่ใส่อีกเลยแล้วมันก็บอกว่าเดี๋ยวจะใส่เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเท่ากับไม่ใส่จนบางครั้งรองเท้าแม่งขึ้นลาไปหมดละพูดหมดแล้วก็ยังเก็บไว้แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะใส่สุดท้ายก็ไม่ใส่อยู่ดีแล้วก็บอกว่าจะประหยัดจะถามว่าซื้อใหม่ไหมก็ซื้อเรื่อยๆเห็นไหมคำว่าประหยัดไม่มีอยู่จริงสิบเจ็ดมิจฉาชีพหลายๆครั้งอะนอนอยู่บ้านเฉยๆมีของมาส่งไอ้เราเนี่ยก็คิดว่าเออสงสัยแล้วสั่งอะไรไปแล้วเราชอบลืมไงเราคิดว่าเราคงสั่งไปนั่นแหละแต่กลายว่าเฮ้ยเป็นจ่ายปลายทางว่ะอ๋อไม่เป็นไรเราคงสั่งไปแล้วเราก็ลืมเหมือนเดิมนั่นแหละจ่ายตังไปเปิดกล่องมาเอ้าไปสั่งตอนไหนวะเช็คไปเช็คมาเอ้ามิจฉาชีพส่งมาเราไม่ได้สั่ง แล้วก็จ่ายไปแล้วด้วยต้องเป็นงานไปนั่งแบบนั่งเคลมสินค้าว่าเอ้ยไอ้นี่ฉันไม่ได้สั่งตีกลับไปเลยอะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชมต้องระวังให้ดีนะช่วงนี้มิจฉาชีพมันเยอะชอบมีส่งปลายทางทั้งที่เราไม่ได้สั่งอะไรไปเช็คให้ดีก่อนที่จะรับสินค้านะว่าไอ้ตัวนี้เราได้สั่งหรือเปล่าถ้าเราไม่สั่งก็คือบอกไม่ได้สั่งแล้วก็ตีกลับไปเลยคือมันก็น่าหงุดหงิดตรงที่ว่าเออจะมิจฉาชีพสักหน่อยเนี่ยส่งของในกล่องมาก็ให้มันมีคุณภาพหน่อยให้มันคุ้มกับราคาเราจะขายของอะเออถ้าแบบสุ่มๆมาแล้วแบบเออเปิดมาข้างในมันดีมันแจ่มอย่างเงี้ยบางครั้งก็ยอมโดนหลอกได้เหมือนกันเพราะว่ามันดูดีไงแต่ว่านี่คืออะไรอ่ะกางเกงตัวละสี่ร้อยเปิดมาโอ้โหอย่างกับผ้าปูโต๊ะอย่างเงี้ยอะไรก่อนเสียศักดิ์ศรีคนเป็นโจรหมดอย่างเงี้ยนะเออท่านั้นเนี่ยทำอะไรก็ให้เกียรติคนรับของหน่อยอย่าเห็นแก่ตัวนิสัยไม่ดีเลยนะเอาเป็นว่าถึงแม้ว่าจะสั่งแล้วมั่นใจเนี่ยว่าสั่งแน่ๆก็ต้องเช็คให้ดีก่อนว่าที่สั่งมานั้นน่ะของเราจริงๆหรือเปล่าหรือว่าใครยัดใส่มือมาให้นะสิบแปดเล่นเกมสุ่มรางวัลเอาจริงๆป้าไอ้สุ่มรางวัลเนี่ยจริงๆมันมีทั้งในชีวิตจริงๆตามตู้เกมตามโซนเกมอะไรอย่างงี้กับอีกอันก็คือการสุ่มในเกมสุ่มที่หนึ่งห้าคูปองมั่งสิบคูปองมั่งสุดท้ายก็ได้เกลือเราก็รู้ตั้งแต่แรกๆเราว่าสุ่มเท่าไหร่ก็ได้เกลืออยู่แล้วแต่ถามว่าหยุดไหมก็ไม่ต้องบอกว่าประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าตอนที่เราเล่นตอนที่เราสุ่มเนี่ยอุ้ยสนุก happy ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรถือว่าเล่นไปแล้วแต่ทีเนี้ยหลายคนเป็นอย่างหนึ่งก็คือพอเล่นเสร็จอืมรู้งี้เนี่ยไม่น่าเล่นเลยเอาเงินไปซื้อของนั่นนี่นั่นดีกว่าแล้วก็ซื้อกลับบ้านป่านนี้เราคงจะได้กินของอร่อยอร่อยไปแล้วเราคงจะได้ทำนั่นทำนี่ไปแล้วเกิดการเปรียบเทียบรู้งี้ไม่น่าซื้อเห็นไหมรู้อะไรก็เท่าไม่เท่ารู้งี้อ่ะเราก็ชอบคิดเสมอว่าเออไม่เป็นไรครั้งหน้าก็ไม่เล่นละเอาเงินไปซื้อของกินดีกว่าพอถึงรอบแรกจริงๆแล้วก็ก็ยังคงเล่นเหมือนเดิมเห็นไหมถามว่าเข็ดไหมก็ไม่เพราะเราคิดว่าไม่เป็นไรหรอกโอกาสมันก็มีเองโดยเฉพาะตู้คีบตุ๊กตาเห็นไหมจ้าบางคนก็แบบ หน้าตู้เขียนว่าสินค้าตู้นี้ราคาห้าร้อยบาทพอไปเข้าร้านมิสเตอร์ ดี ไอ วาย เอ้าเหมือนกันเลยร้อยเดียวสรุปตู้นี้มันห้าร้อยเหลือร้อยเดียวกันแน่เห็นไหมโดนหลอกอีกละหยอดไปสามร้อยเพื่อคลิปนาฬิกาเรือนแค่หนึ่งร้อยเดียวเห็นไหมแล้วพอซื้อเสร็จปุ๊บเขาก็ไปเอาใน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย มาขายต่อเนี่ยเจอบ่อยสิบเก้าหลอดกระดาษเวลาเราไปดื่มนมช็อกโกแลตชื่อดังอ่ะมอเห็นไหมล่าสุดเปลี่ยนจากหลอดพลาสติกเป็นหลอดกระดาษรักโลกหนึ่งกล่องมีหนึ่งหลอดไอเราก็แบบต้องบอกว่ามันขัดใจมากการกินนมแล้วมันแบบเป็นหลอดกระดาษกินไปกินมาเอาหลอดยุ่ยหรือบางทีกินไปกินมาฟันไปขบปากหลอดติดกันดูดไปดูดมาเอานมนี่มี texture ให้เคี้ยวด้วยไปไปมาไม่ใช่นมหลอดละลายเห็นไหมเนี่ยตั้งแต่นมยี่ห้อหนึ่งเปลี่ยนมาเป็นหลอดกระดาษต้องบอกเลยว่าใช้ชีวิตยากขึ้นเยอะเหมือนกันเพราะว่าเคยดูดนมแล้วแบบมีแต่แบบความแน่นๆดูดแบบมันสะใจ ล่าสุดต้องดูดไประแวงไปกลัวหลอดมันขาดกินแบบไม่เต็มที่อะกินไม่สุดอะเพราะบริษัทนมรักโลกขึ้นมาเออเราก็เลยต้องตัดสินใจฮะไปซื้อนมยี่ห้ออื่นมาหนึ่งกล่องแล้วก็ไปซื้อนมยี่ห้อนั้นมาอีกสองกล่องเพื่อที่จะใช้หลอดของอีกยี่ห้อหนึ่งอะมากินแทนเพื่อให้มันสุดต้องบอกว่าเป็นอะไรที่โคตรหงุดหงิดเลยจะให้ไปซื้อหลอดใหญ่ๆมาดูดมันก็ไม่สะใจอีกเพราะว่ามันมันใหญ่เกินบางทีดูดบึกปุ๊บไม่กี่อึกหมดกล่องละเอ้ายังไม่ทันได้ดื่มด่ำความอร่อยเลยหมดละอย่างเงี้ยดังนั้นนี่ก็เป็นงานไปซื้อนมยี่ห้ออื่นมาใช้หลอดเขาแทนอีกก่อนรักโลกอะรักหมอกด้วยนะหมอกกินนมโคตรลำบากเลยยี่สิบอุปสรรคการสมัครงานอันเนี้ยหลายคนเป็นที่พูดถึงกันบ่อยมากหลายเว็บไซต์บอกว่ายินดีรับเด็กจบใหม่ยินดีรับเด็กไม่มีประสบการณ์แต่ขอให้จบตรงสาขาก็ได้นู่นนี่นั่นก็ว่าไปพอหลายคนไปสมัครกลับบอกว่าอ๋อพี่เขารับน้องไม่ได้อะค่ะพี่อยากจะได้เด็กที่มีประสบการณ์สักห้าปีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าน้องไม่มีประสบการณ์อะไรเลยคำถามคือเอ้าก็พี่เขียนหน้าเว็บนี่ว่ายินดีรับเด็กจบใหม่เด็กไม่มีประสบการณ์แต่พี่บอกว่าอยากได้ห้าปีที่มีประสบการณ์แล้วพี่จะเขียนทำมะเขืออะไรของพี่วะแล้วประสบการณ์ถ้าพี่ไม่สร้างให้ผมแล้วผมจะไปเอาที่ไหนอะก็คือหมายความว่าพี่ก็จะให้ผมเนี่ยไปสมัครที่อื่นนั่นแหละไปอยู่กับที่อื่นสักห้าปีพอมีประสบการณ์ตรงนู้นแล้วค่อยย้ายไปตรงนี้เหรอเอาพี่คนเรามันก็เริ่มต้นกันได้ก็ปั้นๆให้กันได้ก็ได้บอกเดี๋ยวพอเป็นงานแล้วก็ค่อยๆไปได้เองมีอะไรก็สงสัยก็ถามอะไรอย่างนี้เออถ้าวันหลังไม่อยากจะรับเด็กที่ไม่มีประสบการณ์หรือเด็กจบใหม่ก็ไม่ต้องไปโพสต์หน้าเว็บว่ายินดีรับเด็กจบใหม่แต่ซอดไส้ด้วยการบอกว่าห้าปีประสบการณ์เงี้ยคุณพระคุณเจ้าเขียนมาทำไมงงเอาชัดเจนตั้งแต่แรกจะได้ไม่ต้องไปสมัครเห็นไหมเนี่ยเรื่องเนี้ยโคตรหงุดหงิดเลยหลายคนอ่ะเป็นแล้วเรารู้สึกว่าเขาทำไปเพื่ออะไรวะเห็นไหมมีคำถามเดียวกันเลยเออก็ต้องว่าเรื่องราวเหล่านี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งค่ะที่สร้างความหงุดหงิดให้เราได้ทั้งที่เราเนี่ยก็ไม่ได้อยากหงุดหงิดอะไรเลยเรากำลัง happy โลกกำลัง beauty แต่ว่าบางทีเจ้ากรรมนายเวรก็โผล่มาในรูปแบบแบบนี้เนี่ยก็แบบเอ้ยหงุดหงิด เอาเป็นว่าท่านผู้ชมเองเนี่ยเคยมีเรื่องราวอะไรบ้างที่ทำให้ตัวเองรู้สึกหงุดหงิดก็มาแชร์บอกต่อกันได้นะครับคือมี อี พี ที่สามบอกก็จะหยิบตรงนี้แหละไปนำเสนอเอาเลยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าชอบคลิปนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ชอบมากฝากกด subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนนะครับที่ตามมาจาก อี พี หนึ่งด้วยส่วนใครที่ยังไม่ดูเนี่ยก็กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้าบ๊ายบาย